ชวนทุกคนมาติดตามกับภาพความประทับใจจากคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรกในไทยของ WOODZ หรือว่าโชซึงยอนนะครับนักร้องศิลปินที่มากด้วยความสามารถเป็นทั้งนักแต่งเพลงนะครับจากเกาหลีใต้ที่งาน WOODZ Light Colorful Trema in Bangkok นั่นเอง ซึ่งจะจัดขึ้นที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา งานนี้ครับผู้จัดนั่นก็คือ Be Hear Now K-Pop ครับผู้จัดมาแรงที่ช่วงนี้เนี่ยขยันเสิร์ฟความฟินให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆ K-pop กันอย่างต่อเนื่องแทบจะทุกสัปดาห์เลยทีเดียวครับ ซึ่งต้องบอกว่างานนี้นะครับโซเอาเลยทีเดียว หนุ่มWOODZของเราเนี่ยจัดเต็มความฟินให้กับแฟนเพลง ด้วยพาเลทเพลงฮิตที่ขนมาพร้อมกับ live band ดนตรีสดนะครับที่ทำเอาทั้งฮอลล์กระหึ่มไปด้วยพลังแห่งเสียงเพลง แล้วก็ดนตรีที่หลากหลายแนวเพลงไม่ว่าจะเป็นทั้งร็อกบัลลาดแดนซ์ฮิปฮอปเรียกได้ว่าปังโดนใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่างที่สุดเลยทีเดียวตลอดทั้ง สอง ชั่วโมงเต็มเลยทีเดียวครับ งานนี้นะครับWOODZเองยังบอกว่าเพราะนี่เป็นโชว์แรกในไทย ประเทศที่เขาใฝ่ฝันมากอยากจะมาท่องเที่ยว แล้วก็ทานเมนูต้นตำรับทั้งปูผัดผงกะหรี่แล้วก็ผัดไทยทำให้โชว์วันนี้ของเขาเนี่ยตื่นเต้น แล้วก็จัดเตรียมทุกอย่างมาอย่าง perfect เพื่อให้เหล่าบรรดา mood ไทยทั้งหลายนี่นะครับผมได้เต็มอิ่มกับความสุขทางด้านดนตรีกันอย่างทั่วหน้าเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fan page True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ